สวัสดีค่ะ พบกับครูชุติมาพร ชาแนล วันนี้ครูชุมีเรื่องเล่าเมาส์มอยนะคะ วันนี้โอ้โหมาฟังกันนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ โอมเพียงอุ๋งอิงอุ๋งอิงนะคะ วันนี้มีเรื่องเล่าอะไรเอ่ย ฟังกันเลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลานะคะ วันนี้มีการถ่ายทำ MV นะคะ คู่กับนักร้องนะคะ หมอรำจินตราภูลลาภนะคะ ช่วงขณะนี้นะคะ ขณะนี้คือเวลานะคะบ่าย3โมงนะ เกือบจะบ่าย3โมงเย็นแล้วนะคะ แต่มาถ่ายทำ MV กันตั้งแต่บ่ายโมงนะคะ ครูชูก็จะมาเมาส์มอยให้ฟังนะคะว่าช่วงบ่ายนะคะ จินตราภูลลาภนะคะยังไม่มานะคะ ได้ข่าวแว่วๆมาว่านะคะ จินตราภูลลาภจะมาประมาณบ่าย3โมงนะคะ แต่ขณะนี้อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงและครูหมอนอิงนะคะบอสโจยมนินทร์ได้มาถึงที่ศาลแม่ฮันนี่นะคะ อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ขณะนี้กำลังถ่ายทำ MV กันอยู่นะคะ ผู้คนมากมาย ผู้คนนี้นะคะ มาทำไมกัน อ๋อ มาดูน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงถ่าย MV นะคะ ตอนนี้นะคะครูชูก็ไปเม้าท์มอยไปสืบมาแล้วนะคะ แล้วก็ได้ไปดูนะคะ ตอนนี้ก็จะมาเม้าท์มอยให้ฟังกันนะคะ ในขณะนี้และก็ตอนนี้นะคะ น้องอุ๋งอิงนะคะ ก็ได้มาถึงแล้ว และขณะนี้ก็กำลังถ่าย MV กันอยู่ ระหว่างครูหมอนอิงนะคะ กับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง ตอนนี้พี่กับน้องนะคะกำลังจะไปทำชื่อเสียงโด่งดังเลยนะคะ ส่วนครูหมอนอิงก็รับบทเป็นนางเอก MV ของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะคะ แต่พระเอกขออุบเอาไว้ก่อนนะคะว่าเป็นใครนะคะ เดี๋ยวก็ไปรอชมกันนะคะ ไปให้กำลังใจกันได้ในวันที่ 21 กุมภาพันธ์นี้นะคะ จะออก MV นะคะของนะคะ เพลงใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ของจินตราภูลลาภนะคะ กับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงในชื่อเพลงว่า สร้างผสมน้องฮัก เมื่อกี้นี้ครูชุได้เข้าไปดูมาแล้วนะคะ โอ้โหนะคะ ในขณะที่ถ่ายทำ MV นะคะ น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงของเราก็มาในเสื้อสีน้ำตาลเสื้อยืดนะคะ ยืนอยู่ที่ศาลแม่ฮันนี่นะคะ ส่วนครูหมอนอิงของเรานางเอก MV นะคะ รู้แต่ว่านางเอก MV คือครูหมอนอิงนะคะ แต่พระเอกนะคะ พระเอกขออุบไว้ก่อนนะคะว่าเป็นใครนะคะ ไปเฉลยกันในวันที่ 21 กุมภาพันธ์นี้ ก็จะได้รู้กันว่าพระเอก MV คือใครนะคะ แต่ที่รู้ๆทำให้ครูหมอนอิงของเรานะคะเศร้าสร้อยน้ำตาไหลร้องไห้ออกมาเลยนะคะ ในขณะที่ถ่ายทำ MV นะคะ ส่วนน้องอุ๋งอิงนะคะ ก็ไปยืนอยู่นะคะ ตรงดอกดาวเรืองนะคะ ก็ไม่รู้ทำอะไรนะคะ เดี๋ยวก็ไปชมกันได้นะคะ ในวันที่ 21 นะคะ ส่วนครูหมอนอิงของเรารับบทเป็นนางเอก MV นะคะ ก็ได้มาในลุคเสื้อขาวนะคะ แล้วก็ใส่ผ้านะคะสำเร็จนะคะ สวยค่ะสวยนะคะนางเอก MV ของเราครูหมอนอิงนะคะ สวยมากเลยนะคะ วันนี้ครูชูก็ได้เข้ามารับชมแล้วนะคะ ร้องไห้นะคะครูหมอนอิงเศร้ามากเลยนะคะ ร้องไห้นะคะทำไมถึงร้องไห้อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวพูดออกมานิดนึงนะคะนิดนึงนะคะ เห็นบอสโจยมนินเดินควงคู่มากับนางเอกหมอรำสาวสวยของเราคืออ๋อมแอมนะคะ เดินเคียงคู่กันมาที่ศาลแม่ฮันนี่ในขณะนั้นนะคะ แล้วส่วนครูหมอนอิงก็น้ำตาไหลพรากพรากเลยนะคะ น่าสงสารครูหมอนอิงมากเลยนะคะ ว่าสาเหตุที่ร้องไห้เพราะอะไรนะคะ เดี๋ยวก็ไปชมกันได้นะคะ ในคลิป MV นะคะ เต็มรูปแบบเลยนะคะ จะออกอากาศนะคะ ฉายไปทั่วโลกเลยนะคะ ในวันที่ 21 แต่ในขณะนี้กำลังถ่ายทำ MV กันอยู่ครูชูเห็นครูหมอนอิงร้องไห้ครูชูก็จะร้องไห้ตามไปเลยนะคะ ดูแล้วเศร้ามากสุดซึ้งเลยนะคะครูหมอนอิงตีบทแตกอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเล่นเป็นนางเอก MV นะคะ เล่นมาหลายเรื่องแล้วนะคะครูหมอนอิงเนี่ยค่ะ แม้กระทั่งของน้องนะคะ เอิ้นฮักนางเอกน้อยก็เล่นนะคะครูหมอนอิงสุดยอดอยู่แล้วนะคะ เล่นเก่งตีบทแตกนะคะครูหมอนอิงเนี่ยค่ะ แล้วก็มาครั้งนี้นะคะ ได้รับบทนะคะเป็นนางเอก MV นะคะ ของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงและจินตราภูลราบนะคะ ตอนนี้กำลังถ่ายทำ MV กันอยู่นะคะ ในชื่อเพลงนะคะ เขาบอกว่านะคะสร้างผสมน้องฮักนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ น้องไปถ่ายอัดนะคะ อัดบันทึกเสียงนะคะของเพลงนี้นะคะ กว่าจะได้มานะคะ มันร้องยากนะคะ เป็นหมอรำนะคะ เป็นในทำนองหมอลำเลยนะคะ ร้องยากมากนะคะ กว่าบอสโจจะให้ผ่านนะคะ โอ้โห เมื่อวานนี้นะคะ เทคกันแล้วก็เทคกันอีก ร้องกันแล้วก็ร้องกันอีกนะคะ ผิดนิดผิดหน่อยไม่ได้นะคะ บอสโจนี่ไม่ยอมเลยนะคะ ส่วนครูนะคะ บรมครูก็ไม่ยอมปล่อยผ่านนะคะ ต้องเอาให้ได้ ต้องเอาให้ได้นะคะ โอ้โห หลายเทคมากเลยค่ะ ก่อนจะผ่านนะคะ แต่น้องของเราก็เก่งนะคะ สุดยอดในการร้องเพลงนะคะ ร้องออกมาไพเราะมากนะคะ เพลงเนี้ย เพราะไพเราะมีความหมายนะคะ สนุกตื่นเต้นนะคะ โอ้โห ถ้าออกมานะ รับรองค่ะ ติดหนึ่งมาแรงแน่นอนนะคะ MV นะคะ MV นี้แล้วก็เพลงนี้นะคะครูชุคิดว่านะคะติดหนึ่งมาแรงแน่นอนเลยนะคะ และขณะถ่ายทำนะคะโอ้ยยังซาบซึ้งเลยค่ะยังอยากจะรุ่นไปเลยนะคะว่าโอ้จะเป็นอย่างไรนะคะครูชุเหมือนกันนะคะก็ต้องรอนะคะรอชมเต็มรูปแบบนะคะในวันที่ 21 กุมภาพันธ์นี้นะคะรอดู MV นะคะกำลังถ่ายทำกันอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็ถามว่ายากไหมก็สัมภาษณ์น้องนะคะน้องบอกว่ายากนะคะแต่น้องของเราอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเก่งมากนะคะก็สามารถร้องเพลงนี้ออกมาด้วยไพเราะและสนุกสนานมากนะคะในเพลงสร้างผสมเนี่ยค่ะสร้างเบาะสมนะคะชื่อเพลงนะคะสร้างเบาะสมน้องฮักเลยนะคะ มันก็แปลอยู่ความหมายอยู่แล้วนะคะเป็นเพลงที่แบบว่า เวลาร้องออกมาเนี่ยนะคะสนุกสนานนะคะโอ้โหแบบ เพราะนะคะครูชูพูดได้คำเดียวว่าเพราะมากเลยนะคะ ในที่ขณะถ่าย MV นะคะก็มีผู้ร่วมแสดงนะคะหลายท่านเลยนะคะพระเอกของ MV คือใครเดี๋ยวก็ไปรอชมกันวันที่ 21 นะคะรู้แต่ว่านางเอกของเราคือครูหมอนอิงนะคะเศร้าร้องไห้ในขณะที่ถ่าย MV นะคะเดี๋ยวก็ไปรับชมกันได้นะคะเดี๋ยวครูชุก็จะมาเม้าท์มอยให้ฟังนะคะสถานการณ์นะคะตอนนี้นะคะโอ้โหหมดเวลาอีกแล้วนะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูชุด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะครูชุจะไปที่ไหนนะคะและจะเล่าเรื่องอะไรก็มารอรับชมรับฟังกันได้นะคะตอนนี้นะคะครูชุก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมนะคะไปเป็นกำลังใจให้กับครูหมอนอิงและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปะทะจินตราภูลราบนะคะคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ